สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูแกงหยวกกล้วยใส่กะทิ เป็นเมนูแกงบ้านๆนะคะ เป็นเมนูแกงที่ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆแล้วอร่อยมากๆ ทำยังไงถึงจะได้รสชาติที่อร่อยนะคะ เข้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีหยวกกล้วย ใบมะกรูดฉีก พริกชี้ฟ้าแดง น่องไก่นะคะพริกแกงเผ็ด ขมิ้น แล้วก็กะปิเคย หางกะทิ หัวกะทิ เกลือ น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ผงปรุงรส นำหยวกกล้วยมาหั่นเป็นชิ้นตามชอบ หั่นความหนาเท่าๆกันนะคะ เวลาแกงออกมาแล้วจะได้สุกทันกัน จากนี้ก็เอามาแช่กับน้ำมะนาวเพื่อไม่ให้หยวกกล้วยของเราดำ วิธีทำให้เส้นใยออกจากหยวกกล้วยนะคะ ก็ใช้ไม้แกว่งไปแกว่งมาแบบนี้ เส้นใยเขาก็จะออกมาค่ะ ทำแบบนี้ไปจนเส้นใยเขาออกหมดเลยนะคะ นำเนื้อไก่มาหั่นเป็นชิ้นตามชอบค่ะ แม่ลุงใช้เป็นส่วนของน่องไก่นะ ที่จริงใช้เป็นส่วนไหนก็ได้นะคะ จะใช้ทั้งตัวก็ได้ แม่ลุงจะแกงแค่น่องเดียวนะคะ เพราะว่าจะเน้นหยวกกล้วย ใครชอบกินเนื้อไก่ก็ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ นำพริกชี้ฟ้าแดงมาหั่นเฉียง แม่ลุงใช้สองเม็ดนะคะ ในส่วนของพริกแกงเผ็ดแม่ลุงจะผสมกะปิเคยแล้วก็ขมิ้นลงไปเพื่อความเข้มข้นแล้วก็สีที่สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนในการทำใส่หัวกะทิ ตักเครื่องแกงใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดให้หอม แม่ลุงจะรอให้กะทิแตกมันก่อนนะ แล้วค่อยใส่เนื้อไก่ลงไป พอพริกแกงขึ้นสีสวยแล้วก็แตกมันแล้วนะคะ ใส่ไก่ลงไป ผัดไก่ให้สุกสักประมาณหนึ่งก่อนนะคะ อ่า เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แม่ลุงรอกินมานานแล้วนะทุกคน ไม่ได้รออะไรนะ รอหยวกกล้วยค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นมีขาย หยวกกล้วยไม่ว่าจะเอามาทำเมนูไหนก็อร่อย ปกติแม่ลุงจะซื้อมาแกงแบบใส่น้ำปลาร้านะคะทุกคน แต่รอบนี้อยากกินแบบแกงกะทินะคะ ไก่สุกได้ประมาณนึงแล้วก็ใส่หางกะทิ ปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรส เกลือ น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา คนส่วนผสมแล้วก็น้ำตาลปี๊บให้ละลาย ใส่หยวกกล้วยลงไปเลยค่ะ ใส่ได้ตามชอบ กดหยวกกล้วยให้จมน้ำแกงแล้วก็รอให้ทุกอย่างสุกซะก่อนนะคะ แล้วค่อยมาชิมรสชาติกัน พอทุกอย่างสุกดีแล้วลองชิมรสชาติดู เดี๋ยวแม่ลุงขอชิมหน่อยนึงนะ อืม น้ำแกงกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ใครชอบรสไหนก็ปรับได้ตามชอบเลย พอได้รสชาติในแบบที่ตัวเองชอบแล้วใส่เป็นพริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็ใบมะกรูด คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูแกงหยวกกล้วยใส่กะทิ รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมนะคะ เป็นเมนูแกงบ้านๆที่อยากให้ทุกคนลองเอาไปทำกันดูค่ะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับเมลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ